สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher กมลรัตน์กันนะคะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สำหรับในคาบเรียนนี้ เราก็จะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดมาในหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ อุปกรณ์ในการเดินทางนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนความหมายและความสำคัญของยานพาหนะกันนะคะ ความหมายและความสำคัญของยานพาหนะ ยานพาหนะหมายถึง วัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่มีชีวิต ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายขนส่งสิ่งต่างๆไปได้ จะทำให้การขนส่งหรือการเคลื่อนย้ายสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นและประหยัดเวลานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นยานพาหนะจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์ที่ช่วยในการดำรงชีวิตค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ประเภทของยานพาหนะค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างนะ มีกี่ประเภทนะ มีเด็กๆคนไหนตอบได้ไหมเอ่ย เรามาดูกันค่ะ ประเภทของยานพาหนะมีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง ยานพาหนะทางบก สอง ยานพาหนะทางน้ำ สาม ยานพาหนะทางอากาศค่ะ การขนส่งทางบก เป็นการขนส่งคน หรือสินค้า สิ่งของ โดยรถยนต์ รถไฟ หรือยานพาหนะอื่นๆ ที่วิ่งบนพื้นดินค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีป้องกันเพื่อความปลอดภัยทางบกกันค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ทุกครั้งที่เรานั่งรถยนต์ รถบัส หรือรถต่างๆ เด็กๆต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ และรถจักรยานยนต์ ถ้าเด็กๆคนไหนนั่งรถจักรยานยนต์ ซ้อนท้ายไปกับผู้ปกครองใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องใส่หมวกนิรภัย ที่เด็กๆเรียกกันว่าหมวกกันน็อกนั่นเองค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะเด็กๆ ยานพาหนะทางน้ำค่ะ การขนส่งทางน้ำ เป็นการขนส่งที่คนในสมัยโบราณนิยมใช้ เพราะเป็นยานพาหนะที่ใช้สามารถหาได้ง่าย เช่น เรือสำเภา ปัจจุบันก็ยังใช้การขนส่งทางน้ำกันอยู่ค่ะ แต่เปลี่ยนจากเรือพายที่ใช้กำลังคน มาเป็นเรือที่ใช้เครื่องยนต์ ทำให้เดินทางได้เร็วขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีป้องกันเพื่อความปลอดภัยทางน้ำค่ะ ก่อนลงเรือทุกครั้ง ให้ใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งในการลงเรือ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ ยานพาหนะทางอากาศ เป็นการขนส่งทางอากาศค่ะ ซึ่งเป็นยานพาหนะสำหรับเดินทางที่สามารถบินไปในอากาศได้ค่ะ เช่น เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ บอลลูน เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักวิธีป้องกันเพื่อความปลอดภัยทางอากาศกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ ทุกครั้งที่เรานั่งเครื่องบิน หรือเฮลิคอปเตอร์ เด็กๆต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับยานพาหนะทั้งสามประเภท รวมถึงความปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะทั้งสามประเภทไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ทีเชอร์ก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ อ่า เด็กๆเปิดมาในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อุปกรณ์ใดนะช่วยให้เดินทางปลอดภัย ให้เด็กๆสังเกตภาพและเขียนชื่ออุปกรณ์ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพยานพาหนะ อีกรอบนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและเขียนชื่ออุปกรณ์ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพยานพาหนะค่ะ เด็กๆสามารถลงมือทำได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมสังเกตและสำรวจอุปกรณ์ในการเดินทางให้สัมพันธ์กับภาพยานพาหนะนะคะ สำหรับในคาบเรียนนี้ ทีเชอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้า บ๊ายบายค่ะ